สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีท่าพระนะครับ ก็จะ นั่งรถไฟฟ้า MRT นะครับส่วนต่อขยายนะจาก สถานีท่าพระนะครับไปที่เตาปูนนะ ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาดู เส้นทางจากท่าพระไปเตาปูนนะครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆของเส้นทางรถไฟฟ้านะครับเขามีความ เจริญไปถึงไหนแล้วในย่านฝั่งธนนะครับ เดี๋ยว เราออกเดินทางกันเลยนะครับจากสถานีท่าพระมุ่งหน้าไป สถานีสุดท้ายที่ผมจะเดินทางไปก็คือสถานีเตาปูน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศใน ห้องโดยสารนะครับก็จะเงียบๆนะในช่วงที่ออกมาจาก สถานีท่าพระ
สถานีต่อไป สถานีจรัญ 13 ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Charan 13. Train doors open on the left.
ส่วนต่อขยายนะครับช่วงท่าพระไปถึงเตาปูนเนี่ยก็มีทั้งหมด10สถานีนะ โดยประตูรถนะครับจะเปิดจากทางด้านซ้าย ตลอดเส้นทางนะครับก็เป็นทางแบบ ยกระดับนะครับ บริเวณเกาะกลาง นี่ก็มาถึงสถานีจรัญ13
สถานีจรัญ 13 จรัญ 13 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ 13 Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station ไฟฉาย Train doors open on the left.
ช่วงส่วนต่อขยายจากท่าพระไปเตาปูนนะครับ ก็จะ วิ่งตามแนวถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ จากท่าพระนะครับจนไปถึงสถานีบางอ้อ เส้นทางก็จะเลี้ยวขวานะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเชื่อมนะครับฝั่งพระนคร ตรงสถานีบางโพนะครับก่อนจะไปถึงสถานีเตาปูน นี่ก็เป็นนะครับถนนกาญจนาพุทธมณฑลสาย 4มาถึงสถานีไฟฉาย
สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ไฟฉาย Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางขุนนนท์ Train doors open on the left.
ก็ยังมีพื้นที่นะครับเป็นเรียกว่า พื้นที่ว่างๆนะ มีต้นไม้สีเขียวนะครับ
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางยี่ขัน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางยี่ขัน Train doors open on the left.
ก็เป็นบรรยากาศตึกแถวเก่าๆนะครับเป็นร้านค้า ที่ดูสภาพนะครับตึกแถวก็จะมองเลยว่า ปลูกสร้างมาหลายปี
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขอความร่วมมือผู้โดยสาร สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นเสมอ งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT
ก็ตามแนวเส้นทางนะครับ รถไฟฟ้า MRT นะครับ บริเวณย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับโดยมากภาพรวมก็จะเป็นตึกแถวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นถนนบรมราชชนนี นะครับเส้นนี้ ผู้โดยสารไม่แน่นนะเรียกว่าไม่แน่นนะจะนั่งกันแบบหลวมๆนะครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยมากนะครับจากเตาปูนมาท่าพระนะ ผมนั่งอยู่หลายครั้งนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีผู้โดยสาร เยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแบบ สายแถวย่าน จตุจักรนะครับลงไป หัวลำโพงนะครับตรงนั้นผู้โดยสารจะค่อนข้างเยอะ ก็มาถึงนะครับสถานีบางยี่ขันนี่ก็เป็นบรรยากาศ
สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางยี่ขัน Station. Please mind the gap between train and platform.
นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับก็จะให้เพื่อนได้ชมเป็นระยะนะ
สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, สิรินธร Train doors open.
สถานีสิรินธร สิรินธร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สิรินธร Station. Please mind the gap between train and platform.
ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับตอนนี้ จะมีปัญหา ก็ตรงแยกไฟฉายนะครับ ตรงนั้นก็ทำอุโมงค์ไม่เสร็จสักทีนะครับถ้าเกิดว่าตรงแยกไฟฉายเสร็จเนี่ยถนนจรัญก็ จริงๆก็จะวิ่งสะดวกสบายนะครับใช้ความเร็วได้นะครับ รถก็ไม่ติดมากนะ สามารถจะไปได้นะครับจะไปได้ไม่ติดขัดมากมายนะ ก็มีผลนะครับทำให้มีผู้คน จำนวนหนึ่งนะครับก็จะใช้รถโดยสาร ซึ่งมีราคา ถูกกว่ารถไฟฟ้านะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางพลัด Train doors open on the left.
อันนี้ก็เป็นสถานีบางพลัด
สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางอ้อ Train doors open on the left.
มาถึงแล้วครับสถานีบางอ้อ
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางโพ Train doors open on the left.
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขอความร่วมมือผู้โดยสาร สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นเสมอ งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT Your attention please. To prevent the spread of COVID-19, we remind that all passengers must wear a face mask, keep their distance from other people, and refrain from talking while in the train. Please clean your hands with the alcohol gel provided at all stations and install the Morchana application and scan the Thai Chana QR code to check in and out. Thank you for your kind cooperation.
ก็ผ่านสถานีบางอ้อนะครับ ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะจากฝั่งธนนะครับ ข้ามไปฝั่งพระนคร เดี๋ยวจะเห็นหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็เป็นท่าเรือนะท่าเรือบางโพนะครับ ก็เชื่อมนะครับรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะครับที่สถานีบางโพ ตรงนี้ก็ นั่งเรือด่วนได้นะครับเรือด่วนเจ้าพระยา
สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform.
เดินทางออกจากสถานีบางโพไปอีกสถานีข้างหน้านะครับเป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station, เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station.
เก็บบรรยากาศการเดินทางมาฝากกันนะครับความเปลี่ยนแปลง บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ กับรถไฟฟ้า MRT ช่วงท่าพระเตาปูนขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่ ในเช้าวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.